ดีครับน้องกอหญ้านะครับวันนี้ทุกคนน้องกอหญ้า เอฟ ซี ครับวันนี้ได้ของเล่นใหม่นะครับของเล่นของเซเว่นนะครับนี่อ่างน้ำนะครับอ่างน้ำแบบว่าอะไรอ่ะฮะเอาไปหันกันนะฮะนี่อ่างน้ำแบบเล็กๆนะครับเท่าฝ่ามือพ่อเนี่ยครับก็จะมีที่บีบด้วยนะครับนี่น้ำก็จะนี่ก็จะไหลอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะได้ตุ๊กตาด้วยตุ๊กตาหนึ่งตัวนะครับอันนี้ถูสบู่ให้เป็ดอยู่นี่ถูดีจ้ะลูกถูสบู่ให้เป็ดบ่เป็ดยังเป็ดกาบ
ไปกะ
อันนี้ตัวเขานี่ฟอกเลยนี่เอานี่ถูให้มันเอาถูเออนั่นล่ะเออเออเอาหน่ะสบู่ใส่นี่อาบแล้วต้องเอาตัวนี้ทาครีมครีมถนอมผิวนะโอ้อาบน้ำให้เป็ดปะนี่อืมล้างออกที่ล่ะอาบแล้วก็ล้างออกที่ล่ะลูกนี่เป็ดกับกาบนะครับชุดนี้ร้อยเก้าเก้าครับนะที่เซเว่นก็ไม่รู้ว่าไปรู้เซเว่นมาจากไหนว่าพ่อพ่อไม่ได้มาหาหลายวันนะครับสักยี่สิบวันได้ปรากฏว่าพาไปซื้อนมวันนี้นะครับบอกว่าให้พาไปเซเว่นมาสันนะงงเลยครับเซเว่นรู้จักเซเว่นได้ไง <laughs> เออทาครีมทาครีมเออทาเป็ดเนี่ยทีทาเป็ดดีๆเออเออมือได้สิพังหน่อยเนาะ <laughs> เล่นได้จักมือเนาะนี่ก็จะเป็นน้ำตกอย่างนี้อืมเออเอาทาดีๆหืมใส่ฮะไหนเอาน้องนะอาบน้ำบ่นั่นเอาน้องอาบน้ำบ่เอาตัวนี้เอาน้องอาบน้ำบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าจ้าที่
เอาทาครีมก่อนเอาทาครีมทาครีมให้น้องเลยน้องเป็ดเออ
ปัญหาดำ
ฮะ
ดำ
อืมระว่างไว้นี่ กี่ขนมเดียวลูก ขนมแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ๋าจ๋าจ๋าหัวให้
เอาสาหัวให้กลับกลับก่อน สาหัวให้แล้วล่ะติ สาหัวแล้วเออสาสปูอีกโอ้ อืมเออ เออเอา บีบครีมใส่มือ เออ ไอตัวเล็กนี่มันจะยืนดูไหมนี่ลูก มันยืนดูตรงนี้เลย มันจะตกน้ำบ่
บ่ตกงานหรอก
งั้นมองตกน้ำอ่างตาม
อ่าอ่ามามามา
เอาเอาให้มันตกอยู่หันเนาะ โอเคเนาะ บ๊ายบายเด้อลูกเอา บ๊ายบายก่อนนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยเร็ว จ้าเก่งมากเลยจ้าหวัดดีจ้า